คำถามต่อมาครับ อาจารย์ครับ แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ใช้วิ่งไปพบปะลูกบ้านจะต้องแจ้งกกต.จังหวัดด้วยไหมครับโอ้คำถามนี้มันมีคนถามมาหลายคนนะ มีคนถามหลายคนพูดง่ายๆว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ย นะครับ วิ่งไปพบปะชาวบ้านเนี่ย ต้องแจ้งเป็นพาหนะ ที่ใช้ในการหาเสียงหรือไม่ประเด็นคำถาม ผมก็ต้องถามท่านคืนเลยว่า คำว่าขับไปพบปะชาวบ้านเนี่ย หมายถึงขับไปหาเสียงใช่ไหม ถ้าขับไปหาเสียงไปขอคะแนนเสียง ก็เท่ากับว่าท่านใช้มอเตอร์ไซค์ในการใช้เป็นพาหนะ ในการหาเสียง นะครับถ้าอย่างนี้ ต้องแจ้ง มอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าขับคำว่าขับไปพบปะชาวบ้านแต่ถ้าขับไปไม่เกี่ยวกับการหาเสียงก็คือขับไปธุระธรรมดาไม่เกี่ยวกับการหาเสียงเลย อันนี้ไม่ต้องแจ้งไม่เกี่ยวกับการหาเสียง ไม่ต้องแจ้งดังนั้นคำถามที่ท่านบอกว่ามอเตอร์ไซค์นี่รถจักรยานยนต์นี่ขับไปพบปะชาวบ้านนี่ก็ถ้าเป็นหาเสียงต้องแจ้ง นะครับเพราะว่าระเบียบเขาใช้ว่า พาหนะที่ใช้ในการหาเสียง นะครับพาหนะมันก็อาจจะมีมอเตอร์ไซค์มีช้างก็ได้ไหมนี่ม้าก็ได้นะก็ถือว่าเป็นพาหนะได้ นะครับดังนั้นจะแจ้งหรือไม่แจ้งอยู่ที่ท่านใช้ในการหาเสียงหรือไม่ ถ้าใช้ต้องแจ้งแล้วต้องคิดเป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายยังไงล่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ย นะแค่ขับไปพบปะชาวบ้านเฉยๆเนี่ยก็คิดเฉพาะค่าน้ำมัน นะครับคิดเฉพาะค่าน้ำมัน แต่ถ้ามีการติดป้ายข้างรถมอเตอร์ไซค์อาจจะทำเป็นป้ายข้างรถดีไม่ดีมีเครื่องเสียงเล็กๆอีกเคยเห็นนะมีเยอะนะ อันนี้ต้องคิดค่าใช้จ่ายอีกรูปแบบหนึ่งคิดยังไงครับ คิดในลักษณะเป็น เช่า ถ้าเราไปเช่ามอเตอร์ไซค์ในลักษณะนี้วันหนึ่งจะประมาณกี่บาท เช่น300 500ทั้งรถทั้งน้ำมันทั้งเครื่องเสียงอยู่ประมาณ500อย่างเงี้ยอันนั้นแหละครับก็ต้องคิดเป็นค่าเช่ารายวันตามที่ในพื้นที่เราถ้าจะมีแล้วจะเช่ากันเท่าไหร่ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์นะครับ คำถามต่อมาครับ